เราเรียกว่า contour surgery คือ ใบหน้าเนี่ยเราจะต้องดูแล้วเนี่ยมีส่วนโค้งส่วนเว้าให้เหมาะสม เพราะฉะนั้นบนใบหน้าเนี่ยมองไปนะครับ จะเนียนไปหมดเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้จริงๆเขาตั้งใจมาจากอเมริกาเนี่ยจะมาขอแก้จมูกนะก่อนทำวันที่เจอวันแรกผมจินตนาการให้เลยว่าควร ยกหางตานะครับ ก็ทำอย่างเดียวก่อน เนี่ยก็ทำออกมาแล้วยกหางตาขึ้น นะก็จะเห็นว่าหางตายกขึ้นแล้ว ก็เป็น step แรก อันนี้ก็เรียกว่า day 1 พอ day 2 หรือวันที่2นี่นะครับ ก็จัดการทำเรื่องเปลี่ยนจมูกให้นะครับที่เขาทำจมูกเป็น ซิลิโคนมาก่อน ผิวมันบางหนังมันบางลง ก็อยากจะมาเปลี่ยน แล้วก็ตั้งใจจะมาใส่ fat stem cell เพราะฉะนั้นซิลิโคนเนี่ยก็ถือว่าเป็น วัตถุประดิษฐ์ และโดยเฉพาะคนที่ใช้มานานๆเนี่ยมันหนังมันจะรัดเข้าไปแล้วมันจะแห้งแล้วมันจะหนังก็จะบางลง ก็เลยพิจารณาถอดซิลิโคนออกแล้วก็เอา fat stem cell หรือ stromal vascular fraction เนี่ย ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเห็นว่า ทรงจมูกเนี่ย โด่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ยาวขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่จะดูแล้วละมุนเนี่ยละมุนก็คือเหมาะสำหรับทรงนี้ก็จะทรงผู้ดี นะครับไม่ใช่ทรงแฟชั่น พออีกวันหนึ่งเนี่ย เราก็ มาทำตาให้ เพราะฉะนั้น 3 วันทำ3อย่าง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เลยเอา stromal vascular fraction หรือ fat ทั้งหลายเนี่ยมาฉีดส่วนอื่นให้ด้วยนะ ให้ใบหน้าเนี่ยมี contour นะ ซึ่ง สิ่งที่นวัตกรรมที่ได้ทำเนี่ยก็ผมก็คิดค้นมา นานถึง 30 ปี ปัจจุบันก็ยัง มีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ ส่วนที่ทำให้เนี่ยมันจะอยู่ทน หลายปีนะ ถึงตลอดชีวิตเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ได้ อันนี้เป็น day 3นะ วันที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นวันที่เก็บตัดไหมหมดแล้วนะ อันนี้ก็คือวันนี้ 18 วันเนาะ เนี่ยก็จะเห็นว่า ความสมดุลทั้งหมดเนี่ย ทั้งหน้าผากทั้งจมูก ทั้งคาง ทั้งแก้ม ทั้งปาก ทั้งตา ทั้งหน้า สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แปลว่า perfect perfect ก็ perfect มีสองแง่นะครับดึง perfect ในแง่บุคลิกภาพ ก็จะเป็นบุคลิกภาพแบบผู้ดี perfect อันที่สองอันนี้เป็นความเชื่อก็เป็นเรื่องของนรลักษศาสตร์หรือความเชื่อว่าโหงวเฮ้งดี เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันก็จะกลับอเมริกาได้ภายใน2-3อาทิตย์ แล้วกลับไปแล้วทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องไป ห่วงเรื่องผมร่วง ไม่ต้องไปห่วงเรื่องมีปัญหาอะไร ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ปัจจุบันนี้คนอเมริกามาที่ธีรพรเยอะมาก แล้วก็ทางอเมริกานี่รู้กันหมดกี่สิบคนแล้วก็เนี่ย นะ เราเห็นหมดแล้วใช่ไหม เห็นหมดแล้วนะต้องขอขอบคุณนะครับที่มาให้ความร่วมมือในการที่ให้ความรู้กับประชาชนขอบคุณครับ